สาวกสังโฆ
กราบสบายดีพี่น้อง กราบสบายดีเด้อเบิดสุขุสุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนเนาะสบายดี มื้อนี้ก็ได้ลงมาเวียนเทียนเนาะพี่น้อง
สามิติปฏิ
มาเวียนเทียนล่ะ
ภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอาภาปุริส
มืดอีหลีพี่น้อง
บุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญังเขตังโลกัสส
สาธุเด้อก็กราบไหว้คุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้า พร้อมด้วยคุณพระโมคคัลลาพร้อมด้วยคุณพระอานนท์พระหาพระกัสสปะพระนันทาพระอาสสิพระสารีบุตร
ติ
มื้อนี้ข้าพเจ้าก็ได้มาเวียนเทียน
ชยันโตโพธิยามูเลสก
เข้าพรรษาเนาะก็ขอให้บุญค้ำนำสู่ขอให้ข้าพเจ้าเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองเด้
ยานังนันทิวัฒ โนเอวังภวังวิชโย หิชยสุชยมังคะเลอภาราชิตาปัลลังเกสีเสวะภาวิปุคาเลอภิเสกิสัพพพุทธานังอาคาปโตปะโมทันติสุนัขตังสุมังคลังสุภะทังตังสุหุติทังสุขโนสุโหตุโตยาโยติสัพพมังอวิสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมัง
อ สาธุ
ปาทักขินังมโนกัมมังปานิทิเตปาทักขินาปาทักขินานิปัทวานาลาพันตาเต ปาทักขิเน สาธุ
สาธ
ขอุให้ลูกเราเบิดทุกข์เบิดโศกเบิดโรคเบิดภัยขอให้ลูกหลานพบแต่ความสุขความเจริญด้วยเถิดสาธุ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 
ฮะ <laughs> โอ้ดอกไม้งามขนาดพี่น้อง สีชมพูเลย เออ โอ้ผู้สาวหน้าขาวขนาดพี่น้อง
ฮัลโหล <laughs> เออเอาเออไปมาบ่ทันก็บ่เป็นหยังเนาะเออลงมานี่ก็แม่นได้แล้วพี่น้องเฮาเนาะเออ เออเอามาเสียบตัวพี่เลยพี่น้องเฮาเนาะเออเจ้าน้อยนี่พวกเฮาก็จะได้เฮ็ดห้านผ้าอยู่รุมนี่ก็สิสะดวกสบายเนาะเออ โอ้ดอกดอกไม้แดงๆนี่เนื้อทีกินเนื้อทีเนาะ <laughs> เออ เนาะ เออเอา เออนึกเอาซะก่อนเด้อพี่น้องเฮาเออสิ่งใดที่มันจบมันงามเนาะ นกจะเก้าเท่าใส่หัวเพิ่งคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์คุณพระพุทธคุณพระธรรม เออคุณพระสงฆ์เนาะคุณบิดามารดาของพวกเฮาเหนือหัวในเนาะเออที่เลี้ยงเฮาได้จึงใหญ่มาเออโอ้น้องอุ่นนี่เพิ่นได้ดอกแดงเนาะดอกแดงนี่เสื้อสีแดงแห่งความหักเพิ่นว่าเออสีแดงแห่งความหักเด้อเนาะสีแดงสีเหลืองนี่เนาะเออกันสีขาวนี่แม่นสะอาดเพิ่นว่าเนาะจิตใจเอ้ามอดเลยนะแม่นมอดสัก
ซิมเพิ่นบ่ได้ให้ไต้เนาะพี่น้องย้านเทียนย้อยใส่เปื้อเปื้อนพี่น้องเพิ่นก็เลยเฮ็ดกระถางให้ตั้งใส่เนาะพี่น้องให้ปักธูปปักเทียนใส่
เสียบเทียน
มันดอกดอกไม้เออออกก็ได้ครับวางไม่นี่ก็ได้ เออเออเขาวางเออกระดอกไม้หลายวางไว้ก็เด้อดอกไม้ซ่อนออกก็ได้เออเอาแต่นั้นเสียบก็ได้เออถือว่าเขาได้บุญกุศลแลกขึ้นมานี่
เออเอาไอ้จัว
คนก็บ่ค่อยหลายเนาะพี่น้องหมู่บ้านก็บ่ได้หมู่บ้านใหญ่ หมู่บ้านก็บ่ได้หมู่บ้านใหญ่พี่น้องเอ้ยคนเลยบ่ค่อยหลายปานใด
เอออาถือว่าเนาะในเวลาสุดท้ายนี่ก็ถือว่าทางครูบาอาจารย์เฮาเนาะก็จะได้ให้พรแก่ออกตนญาติโยมลูกหลานเฮาทุกภาคส่วนที่ได้มาร่วมในการในงานมื้อนี้เนาะจงได้กับเพื่อนยังบ้านในตลอดปลอดภัยปรารถนาสิ่งใดกายได้สิ่งนั้นสมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อบ่จุกผู้สุคนเนาะเอามอบไปทางครูบาอาจารย์เฮาวันนี้เนาะ
ฮัลโหลเอาลูกหลานมาเมื่อเด้อขอตนโยมเบิดทุกคนทุกคนก็ขอให้พบแต่ความสุขความเจริญเด้อ
ติดตามเด้อ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแค่นี้แหละพี่น้อง บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้า
ถ่ายเอาไอ้ผู้สาวพี่น้อง ถ่ายเอาผู้สาวคนงามพี่น้องเอ้ย <laughs> เมื่อไรเอ้ย
กาบออกมาก็เป็นเงินบาทนี่โอ้ยไปพันผู้พี่น้อง มาทำบุญกล่าวออกมาว่าเป็นเงิน
<laughs> เงินตกลงมาใส่เอื้อย
จักแล้วตกมาแต่ในมือเลย
เออ เวียนเทียนแล้วแยกย้ายพี่น้องแยกย้ายแยกย้าย กลับมานอนอยู่เฮือนพี่น้อง ให้เมื่อนำแน่
ไป
ฮะ ไปไสเข้าพรรษาสิชวนไปไส
เอาก็ขึ้นรถแล้วก็เมื่อนอน กันแล้ว
<laughs>
ขี่รถมาเนาะ
เออ สิย่างเอาดอกเฮือนติดไอ้วัดว่ะ
ได้เข้าซ่องเขาละบาท
ได้เข้าซ่อง พี่อายได้เข้าซ่อง
เอ่อไอ้ดำดีเพิ่นได้เข้าช่อง YouTube เนาะพี่น้อง ขนาดยิ่งถ้าแหละเป็นยูทูบเบอร์ยังดีใจเลยเพิ่นว่าได้เข้าช่อง <laughs> เอาไอ้
ถามกันยิ้ม
ไอ้เอื้อยดำแล้วก็เอื้อยเบ้าเนาะคนในบ้านแหละพี่น้อง อันนี้บ้านนาบ่อเพิ่นมาเวียนเทียนในบ้านนะ
ดาวตัวเด้อ
เออ
ก็เมามาที่ล้างหมูไปเวียนเทียนแต่เก็บเงิน หนึ่งพันกีบ
เก็บในใช้เงินเจ้าของ
บ่เลวเก็บเอาบางอย่างเวียนเทียนค่ะ
แม่นซะบ่
แม่น
<laughs>
จะได้เงิน
เออ
นางเวียนนางเวียนเทียนน้ำล้างหมูมาที่ล้างเราได้เก็บเงิน
หลังจากไอ้เขาเวียนเทียนอยู่วัดแล้วแล้วก็ขึ้นมาไต้เทียนอยู่เฮือนไผเฮือนมันเนาะพี่น้อง แต่เฮือนบ่าวกัปตันสิไหว้พระแล้วแล้วก็ ลงมาแต่คลองแล้วก็ไต้เทียนเข้าพรรษาพี่น้องอยู่หน้าบ้าน
เราได้เก็บเงิน
ไต้อยู่หน้าบ้านพี่น้อง
เราได้เก็บเงินหนึ่งพัน
ไต้เทียนอยู่หน้าบ้าน อยู่หน้าบ้านแล้วก็อยู่บันไดพี่น้องแล้วก็อยู่ห้องคลอง ไต้เทียนเข้าพรรษาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ไต้เทียนเข้าพรรษาพี่น้องเอ้ย กินข้าวบ่ มามามากินข้าวมามา เหลื่อมตา
เอาหน่อยหนึง
สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อ หลังจากไอ้ขึ้นมาแต่เวียนเทียนก็มากินข้าวเนาะพี่น้อง มื้อนี้กินแบบไอ้ คนไทยพี่น้องกินข้าวเจ้า แล้วก็อิหยังผัดกะเพรา เครื่องในเนาะพี่น้อง เครื่องในหยังนี่ ผัดกะเพราเครื่องในไก่พี่น้องเอ้ย ผัดกะเพราเครื่องในไก่
อ้าวมีหมูด้วยเหรอ
คนไทยสิบ่ค่อยกินปานใดเนาะพี่น้อง เครื่องในไก่บ่าวกัปตันเนี่ยก็เห็นอยู่
เสียง
เสียงโทรศัพท์
นี่แหละ มาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง ข้าวเจ้ามื้อนี้เป็น มื้อเข้าพรรษาพี่น้องเอ้ย <laughs> กินข้าวเจ้า ร้อยพี่มานั่งนั่งพี่ร้อย สบายดีพี่น้องยัง มาเด้อเบิดคู่คนเนาะพี่น้อง
กินข้าวเด้อน้ำเพราะว่าคนกล้าทำ
กินข้าวเด้อพี่น้องคนกล้าคำตื่นไอ้ค่ะแล้วก็ขึ้นมา
กินข้าวเด้อ
มาเกียมปุ๋ย เตรียมไอ้จักดูดน้ำพี่น้อง มาเตรียมปุ๋ยเตรียมจักดูดน้ำ เตรียมขาดเตรียมไถขึ้นโหลดไว้แล้วก็มือ
เอาล่ะ
เมื่อยพี่น้องเอ้ย
จะแบบ ย้อย
ใส่ใส่เป็นขางวะร้อยนะ บ่ลงบ่ลงวัดจักเทื่อบ่
เรื่องขางพี่
บ่เคยเบี่ยงผา
บ่เบื่อมาก
อืม นอกรีดอีกเลย
ยังบ่ถึกเบื้องลูกหล่ะ
อืมพี่น้อง
อืม
เป็นให้เบียงเบื้องซ้าย
ของกินยังอยู่เด้อแม่หมอยังบ่แม่นเบิดเท่านั้นได้
แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย
บ่ถูกทางสิว่าจะเบี่ยงมันน่ะบ่แม่นแน่นอน
แซ่บแซ่บอืมกินอีตูอีตูไทยพี่น้อง กะเพรา ไก่ก็สิบ่บ่ค่อยแซ่บปานใดพี่น้อง เฮ็ดง่ายอีหลีพี่น้องบ้านบ้านบ่าวกัปตันเวียนเทียน บ่คืออยู่กรุงเทพเด้กรุงเทพอู้สุดยอด บ่าวกัปตันเคยไปเวียนเทียนอยู่วัดนนทบุรีเนาะโอ้ยม่วนขนาด คนก็หลายๆพี่น้อง ไป สวดมนต์ข้ามคืน
เออมาออกไปวันพ่อแห่งคักและถนนข้าวสาร จนแงนคอจนแงนหนาไปหันใจอยู่เทิงฟ้า <laughs> คนหลาย
เอาก็ไปคือกันนั่นแหละ
เจ้าหาแล้ว เจ้ากับไอ้แดงไป
ไปย่างอยู่ตีนโพง
สาวแพงเพิ่นบ่อยากเข้ากล้องพี่น้องเอ้ยเพิ่นมุ่นยูดอยู่
เอาแพงใส่ใส่เดียวใส่สิง
กินเถอะเอาบ่น้ำใส่อยู่
บ่เคยเห็นจักเถื่อพี่น้องเอ้ย วันพ่อ อยู่ประเทศไทย ตื่นเต้นแห้ง แลน <laughs> แงนข้อขึ้นทั้งผ้าเกือบตายโคตรแหย่กันบ่เคยเห็นจักเถื่อ อืม
ทำแมงเม่า
คนหลายเนาะประเทศไทยโอ้
ได้หรือ
คนลาวคนพม่าคนกัมพูชาคนเวียดนามลุมอยู่หั่น
ไป ไปย่างอยู่ตีนโพง
แล้วก็คนไทยบาดนี้ห้วยสิบ่ให้หลายก็บ่ทนแล้วจักสิแม่นจักประเทศ รวมเข้ากัน
จะเอากินบ่ตับ
กินง่ายๆพี่น้องเอ้ย กินนอน มื้อนี้ดำหน้าพี่น้องที่ตื่นแต่เพื่อตีห้าพู้นนะพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ตีสี่
ตื่นแต่ตีสี่พู้นละพี่น้อง คุ้นกอกคุ้นก้าวมื้อหน้าหันกิ่งรถไถพี่น้องเอ้ย สิรุดน้ำ
เพื่อฮอดหน้านั่นพอดีเป็นชั่วโมง
อืม
แม่นละทางบ่ดี
ทางบ่ดีพี่น้องเอ้ยคุ้มหายเพียงหัวเข่าหัวเข่า
เฮาลองเลยเฮาลองเบิ่งเลยเฮาขับไปขับมาเฮาสังเกตเบิ่งนาฬิกาเป็นชั่วโมง
อืม
ปกติเฮาแล่นรถพอจะได้ รถไถจันเขาแล่งเติบ อันนี้ไปบ่ได้ ตับตับไปหลุมหลาย
อยากมีเงินได้หน่อยซื้อดินไปถม
มาฮอดตอนนี้บ่าวกัปตันสิได้ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ
เนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวกัปตันเด้อพี่น้อง สบายดีสบายดี
สบายด
ี
สบายดี
สบายดีแม่